คุณประธาน
ประธานอีกแล้ว ผมเพิ่งจอดรถเนี่ยคุณบอกผมเป็นประธานอีกแล้วคุณจะบอกผมเป็นประธานปลอมตัวใช่ไหมคุณดูเสื้อผมก่อนเสื้อก็เขียวกระเป๋าก็เขียวหมวกเขียวรถยังเขียวเลยผมเป็นแก๊ปจะมาส่งอาหาร
ผมจะบอกว่าประธาน
ประธานอีกแล้วเนี่ยผมเพิ่งบอกว่าผมไม่ใช่ประธานประธานอะไรคุณจะประธานอีกแล้วคุณไม่เบื่อบ้างเหรอสังคมก็ทำกันหมดแล้วนะทั่วโลกเลยนะช่องคุณก็ทำนะผมเห็นหน้าคุณอยู่นะประธานอ่ะ
มันฮิตกันเล่นแหละ คือฟังดีนะฮะ ประธาน
ประธานอีกแล้วนี่ไงคุณไม่เล่นอย่างอื่นบ้างอะกิริยากรรมมีตั้งเยอะแยะคุณจะเอาแต่ประธานนะ
สักทีไหมครับผม
สักทีได้สักทีก็ได้พร้อมนะพร้อมมา
เอาสักทีไหมล่ะได้ไหมล่ะ ได้ไหมล่ะเอาสักหน่อยไหมล่ะ
ได้ไหมล่ะ ได้นะมา
ได้ไหมล่ะอุ้ยได้ไหมล่ะ
นะ
คุณฟังผมดีๆนะจริงๆแล้วเนี่ยผมจะบอกว่าประธานโทษนะครับคุณจอดตรงนี้ไม่ได้เพราะผมจะเอาเนี่ยรถ BMW คันนี้ป้ายแดงเนี่ยเข้าตรงนี้เขาจะตีโค้งมาว่า
ก็วับเข้าไปเลย
ติดรถคุณ
ติดรถผมเนี่ยเหรอ
ถามว่าจะเข้าได้ไหม
โอ้โหผมวัดมาแล้วคุณดูนะป๊าบปึ๊บเฉียดล้อผมไปนิดเดียวป๊าบขึ้นไปได้เลยจอดได้เลยคุณ
ชัวร์
ชัวร์
วัดแล้วเข้าได้เป๊ะ
ได้
คุณบอกว่าได้ชัวร์ดู คุณว่าได้นะ
ได้ มา
ตรงนี้นะ เนี่ย คุณขยับอ่ะมือผมหลุดเลยเนี่ย
ผมขยับ
เอ๊ะอะเอ๊ะอะอย่างเงี้ยนี่เมื่อกี้คุณเนี่ย เนี่ย
ผมผิด
ติดอยู่นิ่งๆ ตรงนี้ นิ่งๆนะคุณนะ
ผมนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
นิ่งนะ คุณนิ่งๆนะอย่าขยับนะ
นิ่งแล้ว
คุณ
ครับ
หัวเราะผมได้ยังไง
ผมยังไม่ได้ขยับเลย
ผมต้องไปวัดใหม่แล้วเนี่ย
ผมก็ไม่จ้องคุณก็ได้เอาไป
ผมวัดใหม่ก็ได้ ตอนนี้อยากทำอะไรนะ
เอาให้พอ
เอ๊ะ ชัวร์รอบนี้ชัวร์ช้าๆเบาๆคุณบอกว่าเลี้ยวนี้
ปั๊บ
ปั๊บเลี้ยวนี้โดนหมับเข้าไปตรงนี้เนี่ยเข้านี่หลายคันแล้วเนี่ยเป็นรอยเห็นไหม
อ๋อติดไอ้เหล็กนั่นอันเดียว
ใช่
แล้วคุณไม่บอกผมแต่แรกแล้ว
ผมบอกกันแล้วว่าประธานโทษครับคุณจอดตรงนี้ไม่ได้ไง
โอ้โหคุณพูดช้าคุณก็ประธานประธานผมว่าคิดว่าคุณจะบอกผมเป็นประธานปลอมตัวมา
คุณได้เว้นจังหวะให้ผมพูดบ้างไหม
ผมขอโทษแล้วนี่คุณเป็นยามจริงไหมเนี่ยดูคุณแต่งตัวดิโอ้โหมีนงมีหนวดมีโอ้โหเข็มขัดก็ไม่ใส่กางเกงคุณก็มัดยางเห็นคุณเป็นยามจริงไหมเนี่ย
มันเป็นเทน
เป็นเทนอะไรอะ
รู้จักไหมครับเนี่ย
อะไรครับ
อันนี้ทำมัดธรรมดานี่เรียกมัดเชือกนี่ว่ามัดยางแต่ถ้าเอาแตงใส่ไปแล้วเนี่ย
มัดอะไรครับ
มัดแตง
ที่เป็นรถใช่ไหมครับ
มัดแตงจริงๆนั่นแหละฮะ
ปกติ
ปกติเลย
ไม่ใช่รถซุปเปอร์คาร์อะไร
ไม่มี
ไม่ใช่นะ
ไม่รู้จัก
โอเคครับ นี่สรุปคุณเป็นยามจริงปะเนี่ยคุณโอ้โหแต่งตัวแบบนี้ผมว่าไม่น่า
อยากรู้เหรอว่าผมเป็นใคร จริงๆแล้วเนี่ยผมคือ คน เอ้ยฟังผมจบก่อน มาหนังมันจะไม่จบแล้วมา
จบแบบนี้ไม่ได้เหรอ มา
จริงๆแล้วเนี่ย
เอาให้พอเอาให้พอ
ผมคือ